ฉลาดเลือกให้คุณเลือกทุกสิ่งอย่างชาญฉลาด ฉลาดเลือกเราคือเพื่อนที่ช่วยคุณได้ในทุกเรื่อง คุณจะซื้ออะไร บ้าน รถ ที่ดิน เครื่องใช้ไฟฟ้า คอมพิวเตอร์ อุปกรณ์ไอที แก็ดเจ็ต และบริการต่างๆ เลือกอย่างไรให้ใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพ เลือกอย่างไรให้ใช้งานได้ทนทาน เลือกอย่างไรให้คุ้มค่ากับเงินที่จ่ายไป รู้ก่อนซื้อ รู้ก่อนตัดสินใจ รู้ก่อนเลือก แล้วทุกการตัดสินใจของคุณจะเป็นการตัดสินใจที่ฉลาดเลือก พบกับเราทีมงานฉลาดเลือก พี่หลามจิ๊กโก๋ไอที บก.บอย น้องดรีมเลือกได้ เป้สุดคุ้ม กูเกมซื้อมาทำไม พบกับเรื่องราวน่ารู้ต่างๆมากมายที่จะมาบอกเล่าให้คุณได้ชม พบกันได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท Smartchoice ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช Facebook Smart Choice Online YouTube Smart Choice Online เลือกทั้งทีก็ต้องเลือกอย่างฉลาดเลือก